ภูสถาปนานะครับ วันนี้ ก็จะเป็น เรื่องของงานกลึงเกลียวนะครับแต่เอา เรื่องของการตั้งเฟืองก่อนนะครับนะ การตั้งเฟืองกลึงเกลียวนะครับ นะผมเคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นละเอียดเลยว่าเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับ อย่างวันนี้สมมติผมต้องการ กลึงระยะพีทเกลียวนะครับ เอาเกลียวมิลนะครับเป็นเกลียวมิลก็ ระยะพีท3 มิลเนาะนะครับระยะพีท3 มิล นะครับเราก็จะมา ดูค่ามันแล้วเราก็จะไปดูที่เฟืองมันนะครับก็คือเปลี่ยนเฟืองยังไงว่ากันเถอะวันนี้นะครับ นะเอามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องของเครื่อง DM Super นะครับ DM Super นะครับ รุ่นอะไรนี่ CO 632A นะครับ ซึ่งเครื่องกลึงทุกเครื่องนะครับเขาก็จะมี ตารางชีตให้เรานะครับเอาวันนี้ผมก็จะกลึง เกลียวมิลนะครับกลึงเกลียวมิล นะครับระยะ P3 แล้วก็มาหาก่อนระยะ P เท่าไหร่ระยะ P ตรงนี้นะครับ P3 เห็นไหมครับนะระยะ P3 ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูเฟืองของเครื่องมันนะครับอย่างตัวนี้เขาบอกว่า A นะครับ A B ส่วนตัวนี้ตัวเฟืองตัวกลางก็จะเป็น T 120 ฟันนะครับเฟือง120 ฟัน นะครับตัว A ผมจะกลึงระยะ P3 นะครับตัว A ผมจะใช้เฟืองเท่าไหร่ อ้าวผมก็จะมาดูที่ตาราง A นะครับ A ใช้เฟืองเท่าไหร่60นะครับ B ก็คือตัวนี้ B ก็ใช้เฟือง60นะครับเพราะนั้นผมก็จะมาดูที่เครื่องผมว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเฟืองตามนี้ไหม มาดูกันนะครับที่ข้างเครื่องเลย อย่างตอนนี้นี่นะเฟืองที่เครื่องนี่นะครับนะ เขาตั้งไว้เนี่ยครับที่ ติดตั้งไว้อยู่ตอนนี้นะครับอย่างตัวเนี้ยเฟืองตัวใหญ่นี่นะ127แน่นอนนะครับตัวเล็กข้างหลังนะครับจะมีตัวเล็กข้างหลังอีกตัวหนึ่งตัวนั้นจะเป็น120นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับนะ120กับ127 127นะครับต่อมา เฟืองตัวนี้ นะ ก็หาตัวเลขให้เจอนะครับเขาจะเขียนตัวเลขไว้อยู่ อะไรเอ่ย ไป นะตัวนี้นะครับ60นะครับ นะตัวเล็กนี้60นะครับเอาเขียนอยู่60นะครับต่อมาตัวข้างบนนี่นะครับตัวขับข้างบนนี่เป็น30นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น60เพราะว่าที่เราดูตารางแล้วนะครับมันเท่าไหร่ นะครับตัวนี้60ตัวนี้120ส่วนตัวนี้ก็60นะครับเราก็จะเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับเป็นเฟือง60นะครับเป็นเฟือง60นี่ครับเขาเขียนไว้อยู่60ฟันนะครับ เราก็จะคลาย นะครับ มันก็จะมีตัว ร่องสล็อตตัวนี้นะครับนะเราคลายตัวนี้ออกเพื่อที่จะกดเฟืองตัวกลางลงนะครับ ฝั่งนี้จะง่ายกว่า นะครับนะก็คลายหน่อยหนึ่งนะครับนะแล้วก็เคาะลงนะครับ นะตัวนี้มันจะชุดนี้จะลงมานะครับไอ้ตัวหนึ่งผมลืมไปเลยเนี่ยจะมีหกเหลี่ยมอยู่นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับ คลายหลวมๆพอนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเคาะลงเห็นไหมครับเนี่ยชุดนี้มันจะโยกได้นะครับมันจะโยกได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนชุดเฟืองตัวนี้นะครับเอาเฟืองตัว30ออกนะครับ เพราะว่าเราต้องการทดที่60 120แล้วก็120นะครับ ถ้ามันหมุนก็ปรับเป็นเกียร์เฟืองรอบต่ำนะครับปรับเป็นรอบต่ำนะครับก็จะหมุนได้ง่ายนะครับ เคาะออกมานะครับ เคาะตรงนะครับเคาะตรงๆเลย นะครับออกมาแล้วเฟือง30นะครับ ตัวนี้30ฟันเราแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตัว60เข้าไปแทนนะครับใส่60เข้าไป ต่อก็ใช้อลูมิเนียมนะครับจะดีสุดนะครับอย่าไปใช้เหล็กนะครับ ใช้อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกคืนนะครับ นะ ล็อกนี้นะครับ นะ นะครับเราถอดมาแล้วนะครับเราคลายมาแล้วนะครับทีนี้เราจะใส่ตัวนี้ข้างในนี่เป็น120นะครับนะเป็นเฟืองมิลนะครับ ต่อมาตัว127นี่เป็นนิ้วซึ่งไม่เกี่ยวนะครับเราก็จะดันตัวนี้นะครับดันขึ้นมาให้มันชนกับ ตัวเฟือง60นะครับมาดูกัน ครับตัวนี้เราก็จะยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมานะครับให้มันเข้านะครับให้มันเข้าร่อง เฟืองนะครับแล้วก็ล็อกตัว ร่องสล็อตข้างล่างนะครับ แล้วก็ล็อก ตัวแกนมันนะครับ ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับตัวนี้60ตัวนี้120ตัวนี้60นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะไปปรับฟีดกันนะครับปรับฟีดกลึงเกลียวนะครับ ครับในการปรับฟีดนะครับนะถ้าจะให้ง่ายเราก็เปิดเครื่องก็ได้นะครับนะ ผมเปิดรอบต่ำสุดเลยนะครับมันก็จะใส่เข้าง่ายนะครับนะ เราก็มาดู พี3เราต้องตั้งตัวไหนบ้างนะครับเราก็ไล่ตามตารางเลยนะครับ B อ้าว B แล้วนะครับ B ขึ้นมาข้างบน1อันนี้1นะครับ นะครับ1 R นะครับ1 R B อ้าวตัวนี้อีกตัวนะครับ D นะครับนี่ นะครับเราก็จะตั้งได้นะครับตัวนี้A นี่ เราก็จะตั้งนะครับนี่1 R B D นะครับนี่เป็นแนวนี้นะครับเราก็จะได้เกลียวระยะพีช3มิลนะครับอาจจะไปลองกลึงดู3มิลไหมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองกลึงนะครับ ว่ามันพีช3ไหม ตัวนี้เราก็แตะครับ ตั้งศูนย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปกลึงเกลียวที่มันละเอียดกว่านี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้คือ หวีวัดเกลียวนะครับ พีช3อยู่ไหน ครับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็เลือกหวีวัดเกลียวมานะครับพีช3 1ตัว อ้าวโอเคครับเอาแค่นี้พอนะครับแล้วก็ผมก็ใช้วีเวตเกลียวเช็คนะครับ P3ไหมอ้าว โอเคเลยครับใช่เลยครับ P3 ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ P3แล้วก็เราก็เช็คนะครับนะ มันพอดีร่องเกลียวไหมอย่างนี้พอดีเลยนะครับเห็นไหมครับนะก็แสดงว่าเราตั้งเฟืองถูกต้องแล้วนะครับ P3นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้สำหรับการ ตั้งเฟืองนะครับตั้งเฟืองตั้งรอบเพื่อที่ทำการกลึงเกลียวมิลนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับแต่ละเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีตารางชีตให้แต่ละเครื่องนะครับตารางชาร์ตให้ก็ดูตามตารางนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำเป็นเรื่องของเกลียวนิ้วนะครับนะคลิปนี้วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับคอยติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับนะจะได้กลึงเกลียวเป็นนะครับคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม